Believe the time is ours forever.
ผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War นะครับผมซึ่ง MU Origin War จะได้ทำการขยายเซิร์ฟเวอร์ใหม่อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็น เอส วี ที่ ห้า นะครับผมเปิดในวันที่ ห้า มิถุนายนวันศุกร์นี้เองนะผมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะวันนี้ก็ได้โอกาสมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War patch สิบเอ็ดจุดห้าจุดศูนย์ เซิร์ฟเวอร์ patch ใหม่ล่าสุดวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปิดรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์นี้ว่ามีรายละเอียดการแจกฟรียังไงกันบ้างนะผมก็มีกิจกรรมด้วยนะคุณผู้ชมครับกิจกรรมครั้งแรกเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมฉลองนะแจกเพชรจำนวนหนึ่งล้านเม็ดนะครับผมเพียงทักไลน์หา จี เอ็ม เพื่อรับในส่วนของเพชรได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้มีของแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับผมเด้งเข้ามาในตัวนะครับมีผลไม้ห้าร้อยลูกทุกสีนะครับผมแจกมาให้เราฟรีคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีเพชรไม่ล็อกด้วยนะครับผมมีเพชรเด้งด้วยตอนนี้ผมได้มา ห้าพัน แล้วนะครับยูไนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเพชรเด้งหนึ่งนาทีได้รับ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับไม่ล็อกด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วก็มี gift code ฟรีรายวันทุกวันด้วยในเซิร์ฟนี้กิจกรรมไลค์แชร์สามารถไปตามได้หน้าแฟนเพจตัวเกมได้เลยนะครับผมของแจกฟรีเพิ่มเติมนะครับผมมี Magic Crystal แจกมาให้เราจำนวนหนึ่งแล้วก็มีวิญญาณดาวนะฮะประทับ อี พี หนึ่งร้อย เท่านะครับผมมีตาความสำเร็จชื่อเสียงนะฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ขั้นเจ็ดของสิบห้าให้เราทั้งเซตเลยแจกมาฟรีครั้งแรกนะครับผมแล้วก็จะมีปีกแฟชั่นเซตผู้เทพมาให้เรามีรอยเท้าด้วยนะครับผมเป็นรอยเท้าสวยๆนะตัวนี้รอยเท้ากงล้อไฟแจกมาฟรีนะครับผมในการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟห้านะผมใครที่มองหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าเล่นแล้วก็เปิดใหม่วันที่ห้ามิถุนายนนี้นั่นเองนะครับผมเพชรยืนออนไลน์แป๊บเดียวผมได้เพชรเด้งมาแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ล็อกนะครับเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ได้แจกเวอร์นะแต่ว่าเซิร์ฟแนวสมดุลแจกหนักเล่นง่ายเล่นยาวเลยเซิร์ฟนี้นะครับผมมีปีกแฟชั่นแจกมาฟรีเพิ่มเติมด้วยคุณผู้ชมครับนี่ฮะเป็นปีกแฟชั่นสวยๆแล้วก็จะมีชุดแฟชั่นแจกมาฟรีครั้งแรกด้วยนะครับมีชุดว่ายน้ำด้วยนะอือหือบอกกับเอวมากน่ารักนะครับผมใส่แล้วเซ็กซี่นะครับใส่แล้วเซ็กซี่เลยนะฮะของแจกฟรีเพิ่มเติมครั้งแรกมีประมาณนั้นแล้วก็กิจกรรมในคานะครับกิจกรรมในคาเซิร์ฟนี้นะฮะสามารถรับเพิ่มเติมได้อีกนะครับเป็นของประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีเทศกาล login นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูก่อนว่ากิจกรรมในคามีอะไรบ้างนะครับผมมีเทศกาล login ได้รับเป็นเจ็ดวันสูงสุดนะฮะเป็นกล่องนะครับผมสุ่มเครื่องประดับนะฮะระดับสามตัวนี้เมื่อครบเจ็ดวันมีคริสตัลพรแจกด้วยนะครับหนึ่งวันก็ได้รับของประมาณนี้เลยเป็นคริสตัลต่างๆนะครับแล้วก็เทศกาลรวบรวมนะผมสามารถเก็บสะสมในเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็นบอสกิจกรรมต่างๆมาแลกได้เป็นไอเทมประมาณนี้เลยนะครับมีเพชรนะฮะมีไอเทมต่างผลไม้ของอัปเกรดฟังก์ชันอื่นๆมากมายนะครับเราก็สามารถเก็บสะสมเพื่อมาร่วมสนุกกิจกรรมในคาได้นะครับนี่มีของอัปเกรดต่างๆครับคุณผู้ชมเข้ามาดูได้เลยมีชุดแฟชั่นด้วยมีอาวุธแฟชั่นด้วยนะครับผมมีปีกแฟชั่นอีกนะฮะอือหื ของอัปเกรดฟังก์ชันใหม่มีของอัปเกรดฟังก์ชันเกิดใหม่ด้วยตัวนี้นะครับผมเราสามารถเก็บสะสมเพื่อที่จะแลกแล้วก็ไปใช้งานได้เลยอัปเกรดตัวละครเราได้เทพยิ่งขึ้นนะครับผมเติมกันทุกวันนะท่านจะได้รับเป็นไอเทมประมาณนี้สูงสุดนะครับผมได้รับเป็นอาวุธสวรรค์ขั้นเจ็ดบวกเก้าให้เราด้วยนะเออใครที่เติมได้รับปีกใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นคริสตัลต่างๆนะฮะเป็นของอัปเกรดฟังก์ชันอื่นๆมากมายนะครับเติมเงินสะสมครับสูงสุดได้รับเป็นผู้เจ้าชายแพะนะครับตัวนี้แจกมาด้วยในเติมสะสมนะครับมีเครื่องประดับด้วยนะฮะเป็นแหวนแห่งความเพียรนะครับแล้วก็แล้วก็จะเป็นการแลกประดับอีกนะครับที่แจกมาฟรีในกิจกรรมเติมเงินสะสมนะฮะแล้วก็จะมีเพชรไม่หลอกด้วยนะครับ สองพัน เพชรเมื่อเติมเงินสะสมครบ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็เติมเงินสะสมวันนะฮะเมื่อเติมเงินสะสมครบเนี่ยก็จะได้รับต่อวันนะสูงสุดนะครับผม ห้าแสน ต่อเนื่องกัน ห้า วัน ตัวนี้ก็จะได้รับเป็นสัตว์ขี่นะครับหีบสมบัติสัตว์ขี่ม้านิลมังกรตัวใหม่แล้วก็จะเป็นตำนานมังกรเทพเจ้านะครับผมเป็นสัตว์ขี่เช่นกันมีเซตพูดด้วยที่ได้รับมานะครับผมใช้จ่ายสะสมมีของประมาณนี้เลยครับมีของอัปเกรดนะฮะตาความสำเร็จที่เสียงเมจิกคริสตัลแล้วก็เป็นคริสตัลสร้างนะครับราชาเติมเงินครับเป็นไฮไลท์ในเซิร์ฟนะฮะก็จะได้รับนะครับผมอาวุธสวรรค์ขั้นเก้านะครับมีอาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นเซตพูดเทพแล้วก็จะเป็นชุดแฟชั่นสวยๆนะครับมีสัตว์ขี่เทพด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เติมติด top ราชาก็จะได้รับไปนะครับแล้วก็ราชาใช้จ่ายได้รับของประมาณนี้มีวุฒิสวรรค์ด้วยนะใครใช้จ่ายเพชรเยอะนะครับแย่งซื้อนะฮะมีของสมบัตินะครับผมในราคา สองร้อย ห้าร้อย ตัวนี้ก็สามารถแย่งซื้อไปใช้งานได้นะครับเทศกาลบ้าบอสนะผมออกประมาณบ่ายโมงนะครับตัวนี้ก็สามารถไปฟาร์มเพื่อรับของมาแลกได้ในกิจกรรมต่อเนื่องนะครับเทศกาลเท่าตัวคูณสองเท่ามอบของขวัญราชามอบของขวัญนะครับผมแล้วก็สวัสดิการมาแล้วลื่นเริงนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆสำหรับนะฮะกิจกรรมคาในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War ที่จะเปิดใหม่นี้นะครับผมยังมีอีกยังไม่หมดเท่านี้นะครับในเซิร์ฟนี้นะฮะร้านค้าไอเทมมอลในเซิร์ฟนี้นะครับผมในราคาไม่แพงนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกดูได้เลยมีไอเทมต่างๆขายในร้านค้ามากมายนะครับว่าจะเป็นเพชรดีบวกเป็นประเภทต่างๆนะของอัปเกรดอื่นๆมากมายก็เข้ามาดูได้เลยนะครับส่วนอันดับในเซิร์ฟนี้นะฮะมีแต่เหล่าเทพทั้งนั้นเลยพลังลบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหนึ่งร้อยล้าน up นะครับในเซิร์ฟสี่ที่ผมเข้ามารีวิวที่จะเปิดเซิร์ฟใหม่ในวันที่ห้านะครับผมมิถุนายนนี้นะอันดับหนึ่งก็จะเป็นนักฆ่าสายเวทนะครับอันดับสองนะฮะมิวไคนะครับแต่งตัวประมาณนี้เลยนะฮะอันดับที่สามพระรามนะครับผมนี่ฮะ อันดับที่สี่นะครับผมทศกัณฐ์นะนี่ใส่ชุดแฟชั่นอาเซียเลยนะครับอันดับที่ห้านะครับอันดับที่หกนะอันดับที่เจ็ดนะครับผมเป็นรายละเอียดคร่าวๆมีแต่บูชาเทพๆทั้งนั้นนะครับผมหลักร้อยหลักสามร้อยขึ้นนะครับบูชานะฮะรายละเอียดคร่าวๆในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมกงล้อนะครับสุ่มได้ของประมาณนี้ครับผมนี่มีปีกแฟชั่นไอเทมต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกงล้อได้นะครับผมจะสุ่มให้ดูครั้งแรกครับนี่เดี๋ยวเราได้อะไรดูกันอืมได้รับเพชรได้รับเพชรอืมมีคนมาบอดด้วยตอนนี้มีคนมาบอดกงล้อด้วยนะบอดกันเต็มเลยนะเซิร์ฟนี้นะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยเจ็ดวันล่าสุดนะครับผมเป็นเจ็ดวันสุขสันต์เจ็ดวันนะฮะล็อกอินต่อเนื่องได้รับรางวัลสุดยอดนะครับแล้วก็เติมเงินอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่โอ้น่าสนใจตัวนี้น่าสนใจนะครับเจ็ดวันสุขสันต์นะก็เข้ามาดูได้ แล้วก็ monster ในเซิร์ฟนี้นะครับผม drop เป็นไอเทมอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับเฮ้ยผมได้มาแล้วตีตัวหนึ่งผมได้เพชรมาแล้วคุณผู้ชมนี่โอ้โหเป็นของแรกในกิจกรรมคาครับก็เด้งเข้ามาในตัวผมเลยนะฮะตีแป๊บเดียวนะผมนี่โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมามามา เออมานี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ของ drop จาก monster เนี่ยก็เยอะนะเยอะนะครับผมคุณผู้ชมตามที่เห็นเลยนะตีให้แป๊บเดียวก็จะได้เป็นนะครับผมของแรกในคาแล้วก็จะเป็นเพชรนะครับมีเพชรไม่ล็อกด้วยนะ drop จาก monster นะครับผมแล้วก็จะมีเพชรล็อก drop จาก monster แล้วก็จะเป็นไอเทมสำหรับแลกในเทศกาลรวบรวมในกิจกรรมคานะครับผมรายละเอียดข้างต้นในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWar ใครสนใจมองหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้รายละเอียดในเซิร์ฟนี้ผมใครสนใจนะสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้ผมท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยผมจะได้หาเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเกมต่างๆมารีวิวคุณผู้ชมได้ดูได้เล่นกันอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม